ขอเอ่ยชื่อมาดามกลมเนาะ ลาวก็อยู่ประเทศฝรั่งเศส ที่เพิ่นมาตอบคำถามป้าเดือนได้ เพราะว่าเพิ่นมาเบิ่งคลิปป้าเดือนอยู่บ่เซาเทื่อ เทิงไลฟ์สดเพิ่นก็มาดันป้าเดือนจนผ่านเนาะ เพิ่นก็ได้ ก็หลายคนอยู่ที่อยู่ประเทศนอก ป้าเดือนก็ส่งให้ ส่งให้แบบใดติ ส่งให้จากอยู่ในประเทศไทยนี่ล่ะ เพราะว่าเวลาเพิ่นบินมาหาพี่หาน้องเพิ่น เพิ่นก็ได้เห็นผ้าห่มเพิ่นคือเก่า บ่ได้ส่งข้ามประเทศเด้พี่น้อง ส่งจั่งซี้ คันสมมุติว่าทางต่างประเทศนั่น ป้าเดือนก็สิตีเป็นผ้าห่มไป ป้าเดือนสิส่งทางใด ทาง Super Thanks Super Sticker ให้เด้อพี่น้องเด้อ คันจั่งแมนซิ่ง จั่งลูซี่ จั่งผู้ใดจั่งซี้ แอนนี่แวร์ แอนนี่ไทม์ ผู้ใดทายได้จั่งซี้ ป้าเดือนสิส่งเป็น Super Thanks ให้ Super Thanks Super Chat Super Sticker ให้ อันนี้ก็ถึงมือเพิ่นคือกันล่ะพี่น้อง อันนี้คือกันกับส่งทางไกล คันทางเมืองไทยเฮานี่ จั่งส่งเป็นสิ่งของไปให้ อันนั้นป้าเดือนสิตีเป็นสิ่งของไป คือเป็น Super Thanks Super Sticker ให้ เวลานั้นเพิ่นก็ได้คือเก่า สิเป็นจั่งซั้น บ่ได้อันนั้น กับผู้ใดมาสมัครเป็นสมาชิกป้าเดือนอีกเด้อ ป้าเดือนก็สิส่งของขวัญให้ ก็ต้องสมัครสมาชิกป้าเดือนครบปีเด้ จั่งค่อยได้ บ่ครบปีบ่ได้เด้ แต่ว่าป้าเดือนก็ไปเป็นสมาชิกให้คือเก่าล่ะ เพราะว่าเพิ่นมาให้ป้าเดือนก็ป้าเดือนไปให้คือเก่าล่ะ ป้าเดือนก็บ่ได้อันนั้น เอาตามจั่งซี้ล่ะพี่น้อง สมาชิก เพราะว่าทางยูทูบเขาเจ้าเปิดโอกาสให้มีการสมัครสมาชิก แล้วก็มีการสมัคร Super Thanks Super Chat Super Sticker เนาะ เพราะว่าเขาเปิดโอกาสให้ครีเอเตอร์ได้รายได้จาก Super Thanks Super Chat Super Sticker คันพี่น้องสิซ่อยเหลือก็ซ่อยเหลือทางพุ้น คันสิมาขอบัญชีป้าเดือน ป้าเดือนบ่ให้เด้อพี่น้อง คันซ่อยเหลือ ซ่อยเหลือทางอันที่พี่ยูเขาบอก Super Thanks Super Chat Super Sticker สามารถนั่น ป้าเดือนก็ได้คือเก่า โยนไปป้าเดือนก็ได้เงินคือเก่า เพราะว่าป้าเดือนบ่อันนั้น อันนั้นก็เข้าบัญชีป้าเดือนคือกันเด้ เวลาเขานั่นเขาก็เข้าบัญชีป้าเดือนคือเก่า ถึงเวลาป้าเดือนได้รับเงิน ป้าเดือนก็ไปเอาเงินจากธนาคารคือเก่าล่ะ โอ้ย ยุง โอ้ ยุงตัวใหญ่คัก ป๊าดโธ่ ยุงตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย มันกัดป้าเดือนเลือดแดงตรงเลย บินไปแล้ว เห็นบ่น่ะ บินไปแล้ว บินไปแล้ว พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไคอยู่รีดผ้าแล้วแล้ว รีดผ้าแล้วแต่ไว รีดผ้าเอาไปส่งเพิ่นแล้ว รีดผ้ารีดผ่อน เสร็จแล้ว อันนี้แบงก์ 60 บาทเด้อพี่น้อง แบงก์ 60 บาทที่ระลึก อันแบงก์อันที่เขาบอกว่าเป็นแบงก์อันตัวอย่างจั่งค่อยสิมีราคา แบงก์อันนี้บ่มีราคาดอก แต่ว่าก็ราคาแพงอยู่ ช่วงนี้ก็ราคาแพงอยู่ อันนี้แบงก์ 60 บาท แล้วตั้งแต่เฮาก็เก็บไว้จั่งซี้ล่ะ ป้าเดือนก็เก็บไว้คือกันแบงก์ 60 บาทพี่น้อง ของป้าเดือนมีแบงก์ 60 บาทแบบธนาคารเขาจัดขึ้นมาเองก็ได้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบงก์ที่ระลึก อันนี้มันเป็นแบงก์ที่ระลึกเนาะ นี่คือแบงก์ 60 บาท แบงก์ที่ระลึกเด้อพี่น้อง แบงก์ 60 บาท แบงก์ที่ระลึก ของรัชกาลที่ 9 ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ อันแต่ก่อนป้าเดือนไลฟ์สดคือยังบ่เห็นตัวเอสขึ้นข้างๆ ทางพี้ บัดนี้ตัวเอสคือขึ้นทางพี้เนาะ ป้าเดือนคือยังงงนำแท้เนาะ แต่ก่อนนี่ตัวเอสบ่ขึ้นทางพี้เด้ เดี๋ยวนี้ตัวเอสขึ้น ตัวเอสขึ้นแหม ตัวยู อันตัวเป็นอันของอัน